สบายดีพี่น้อง
กินแล้วบ่นี่นั่น
สบายดีพี่น้อง
ผู้ไปหนังนำบ่อยเขา
มื้อนี้กินข้าวสามัคคีอีก
ค่ะ
ช่วงนี้แต่สื่อมวลชนแต่บัดนี้
คือเก่า
ตัวจักกล้องใน
ของช่อง
สื่อมวลชน
สุดที่แนวกล้องในนะสม
อย่าพาเอาที่หลังค่อยมี
มื้อนี้ครบหน้าครบตา
ไอ้แหล่โทรมา
สบายดีพี่น้อง เจ้าจิ้วบนหน้าก็มาเนาะ
ไอ้ใหญ่คือบ่ถึงวะ
อันนั้น
ไอ้ใหญ่ผู้ไอ้ใหญ่
อ่าเส้นยาวยืด
อันนี้บ่าวยังเกาะ
สาวจิ๋วบนหน้าเหมือนเดิมพ่อกันคือเก่าพี่น้องโอ้รู้สึกว่าเขากล้อง
เหมือนเดิมสบายดีพี่น้อง
ก็มีแต่กล้องสามสี่กล้อง
น้ำกันดูขนาดสาวจิ๋วบนหน้านี่
บ่มีแต่กล้องกัน
สบายดีพี่น้อง
โอ้
สบายดี
นี่ก็ได้
อาจารย์บ่าวข้าวพรนั่งพุ่นก็ได้
สบายดีพี่น้องสบาย
ขากล้องพัดอัน
ยินดีต้อนรับเข้า
ดีเด้อ
อ่า
สู่ซ่องเบา
ยังอยู่บรรณพาน
สมสนุกคนหมักใหม่
นาน
เป็นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะแต่ว่าอยู่นี่มื้อ
บ่าวอาจารย์สมสนุกก็มาพี่น้อง
นักข่าวส่งเด็ก
นี้อยู่ต่างถิ่นพี่น้องเนาะ หรือว่าได้มาเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอน
เอาพ่อใหญ่บ่กินบ่ซะ ยังกินได้บ่
เนาะบ้านพังไส้แห่บ้านแพไส้บือพี่น้องเนาะ
สบายพี่น้องสบายสบายมากเลย
เออสบายดีอันนี้แม่น
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบาย สบายมากเลยดิ
เออ
สบายพี่ตาม
อันนี้ชื่อได้ป่ะพี่น้อง
เออนี่แม่น
เข้ากล้องอันอาจารย์สมสนุกนี่
จื้อบ่ได้
เออ
สมสนุกคน
เอ้า
สาวสุปนี
มักใหม่
คือปล่อยมาละบาทนี้นะ
อ่าสุปนีสีแก้วเนาะนักห้อง
พี่พ่อเจ้าคือปล่อยมันมาแล้วลูกเจ้านี่
น้องห้องอยู่ซ่องบ่าวสมสนุกนั่นแหละ
เออ เจ้าเห็นอ่าหิน
เออบ่เด้อ
หิงหอยเนาะบ่ลืมหิงหอยเนาะ
ลูกมา
เห็นบ่
มาคุณแม่
เออสุปนี official เนาะ
คุณแม่นั้นนอน
ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
แย่มเบิ่งแน่ คุณแม่นอนเบิ่งลูกหลานกิน
อ่าถือว่ามาครบหน้าพ่อตากันพี่น้องมื้อนี้เนาะ
เออ ใหญ่เพิ่นบ่สบายพี่น้อง
เออนะทั้ง
ตายตายเอ้า
อืม
ชาวจิวบานานี่เนาะ
แม่นไผอันนี้
จิวบานาเด้อพี่น้องเด้
เออตัวน้อยๆนี่
เออชาวจิวบานาฝากติดตามด้วยพี่น้อง
อ
ตาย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 เอากิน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 
เด้อ เออชาวจิวบานา อันนี้ก็เป็น
คมพักนะ
โฆษกเสียงห่าวบ่าวพระพร
เฮ้ยสบายดีโอ้สบายดี เอฟซี
เออบ่าวพระพร
นั่งตัวน้อยนะ
โอ้คือร้านแท้นี่
เออ คนหมักไม้คือกันอันนี้ก็ได้
โอ้ ตายคนดอกไม้ได้เลยโอ้สดเขาพรคนดอกไม้อ่าหรือว่าบ่าว
อ้าสุดยอดเลย
นะ
เจ้าของ
เอาเส้นนะนะ
ไอแตงว่าคือบ่มามื้อนี้โลดแล้วสิท่า
ซ่องไอ้ บ่าวขาวพร Channel
เออฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
เออมาหน่อยไหม
ฝากติดตามเลยเด้อฝากติดตามเลยเด้อ เอฟ ซี อันอันน่ะบ่าว
มามื้อแรงนี่ได้ว่ะ
สมสนุกคนหมักไม้
บ่าวสมสนุกคนดอกไม้
โอ้ยคอยลูกคอยคอย
มักไม้คือกัน
เออหมักไม้กันนะ
สังซี่
แม่แปลง นี่จะผมหมักไม้
ตำซั่วตำซั่วกินตำซั่ว
เออมากินตำซั่วพี่น้องเนาะ
แม่แปลงโลด
ตำซุ่ม
ตำ
ตำสั่ว
ตำซุ่ม
ซั่วมันต้องกินดีดอก
ยั่วยั่วจ้าพี่น้อง
เสร็จแล้วซ่องนั่นนะ ซ่องสาวสุปนีสีแก้วหรือสาวอันน่ะหรือ
นี่
สาวจิ้วบันแน่
สุปนี official
อืม
ในซอยเซาจิวบานา
สบายดีสบายดีสบายดี
อาจารย์ขาวพร
อันน่ะเอฟ ซี สบายดีป้าลุงกัน
สบายดีประเทศไทย
เทพไทย
พี่น้องเทพไทย
สุดขีดได้ซะ
นี่พี่น้องอันนี้บ่าวขาวพรคนหมักไม้เด้อพี่น้องเด้
ตำซั่วเด้อกินตำซั่วกินตำข้าวปุ้น
อืม
ออายใหญ่เฮา
ซ่องไหนใส่นั่นน่ะ
สาวจิ๋วบรร
เซาจิวบาน
ซ่องสาวจิวันนาสบายดี
ณา
เอฟ ซี สาวจิวันนา
เออ
อายพี่น้องอายใหญ่
สบายดีสบายดีโอ
อืม
เสือ้น้องกันต้องอยู่
มื้อนี้
พี่น้องกัน
นำกัน
ฝากซองเด้อพี่น้องเด้
พี่น้องเนาะ
มีแต่ยูทูบ
อ
โอ้
เบอร์ตัวนี้นะ
มาไอแตงคนละสิท้ามันอยู่บ่พา
อ่า
อืม
เมื่อ เด้อพี่น้องกินน้ำกัน
กินตำซั่ว
กินข้าว
แซ่บๆเด้อจ้าเด้
ตำซั่ว
ตำสั่ว
อ
กินข้าวสามัคคี
พี่น้อง
กินข้าวสามัคคี
มื้อนี้นะ
สามัคคีอีกแล้วมื้อนี้นะเมื่อวานนี่สามัคคีต้มปลาข้อเด้
ไอ้น้อง
เมื่อวานนี่อยู่โพนทันอยู่โพนทันมื้อนี้อยู่
เนาะมื้อนี้สามัคคี
มื้อนี้อยู่คันธ
บ้านเฮา
โอ้
จารย์พี่น้อง
มื้อนี้สามัคคีกินข้าวปุ้น
คันจาน
แคมของเหมือนกินข้าวป่ามื้อนี้นั่น
พี่น้อง อ่านี่แหละ
ป่าสวนยาง
กินข้าวคนป่าสวนยางสวนกล้วย
ข้าวปุ้นยั่ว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 จ้ามะนาวน้อยกินยังมะนาว
โอ้ เต้อ
เอาไหมเอาไหม
น้อย
เหลี่ยม
เอาไหม
มะนาว
มากระลอก
ใครเอาไหม
กินนมจ้า
กระเลี่ยแท้อันนี้
อ่
เหลื่อมยังนะ
เหลี่ยมประตูตัวนะ
า
เหลื่อมประตูหรือเหลื่อมหลอดไฟ
แน่
เหลี่ยมประตูเฮ้ย
โอ
เหลื่อมหน้าต่าง
้
ไปแงบเขา
ไปอัดไว้เหอะป่องเดียว
มันแสงสะท้อนเออไปอัดก็ได้
เหลี่ยมเอาแผงเหลี่ยม
แงบเขาปองนึง
เบิ้งไปอัดก่อนสัตว์แสงมันอันนั้น
แสบแสบพี่น้องมา
แสงมันเนาะ
อ่าไอเทพไทย
ป้าก็นอนเบิ่งลูกหลาน
ลินโทรศัพท์ปลาลุงเอ้ย
อ่า
เออ
บ่กินมื้อนี้เอ้าลินกระยาเรา
ยังแปลงโลดไอ้แต่งเลย
ว่าว่าบ่ทันอยาก
แปลงรถบ่
ให้แกบอก
ไม่ได้จงไว้อยู่นี่จะหน่อย
สิได้มาอยู่บ่
อืม
บ่ลงใส่
เห็นได้จานสิได้มา
ชิแล้วเราได้พี่
ยายลงโทรศัพท์
บ่
วันจันทร์ผู้แหละเพิ่นบ่ะ
ยายบอกผู้เดียวบ่
ใส่มือเราได้พี่น้อง
บ่ได้ตั้งไว้
เออบอกคิดว่าลงโทรศัพท์
โอ้ยผ้าแปลงมันเฮ็ดอะไร
นั่งยัง ทุกคนนั่นแหละ
เออ โอ้คักอะไรบ้าเนี่ย
มาพี่
มันตั้งไว้ว่าวันนั้นวันนี้ดิ
โอ้คักอะไรสุดยอดสุดยอด
มาพี่น้องมา
คันว่าจะให้มาก่อนผัดบ่ได้มาได้บัด
เอาลงกับไผซะนะ
จันแหละ
ลงกับเจตุกบ่หรือลงกับยาย
อืมบ่จะเจแหละเจแหละจันแหละ
เอ
ไอ้แหละ
มาเด้อ
อ ลงกับ
มาพี่น้องมา
มามาจอยมา
อันนั้น
อืม
กำลังลงมือ
เฮียแอ
กำลัง
พี่น้อง
นสุพรรณ
ลงมือหนึ่ง
จะมาเอาอะค่ะเอาไง
มื้ออื่นบ่เพิ่นสิมา
เอาเราบ่มีเขามาอะไรเรา
ป้า
บ่คือว่ามามื้อเละมื้อนี้
ถาอะไรจะบ่คือบอกเราว่าตอนเที่ยง
พอดีแล้วมื้อ
อะไรไผ มันเป็นเงาเงา
เพื่อนยาย
พัดโตเกี้ยงพี่น้องเออยังบ่เกี้ยงเกือบเกี้ยง
เพื่อบ่ให้เห็นขอบดำ หรือบ่ดังนั้นก็ไปโพสต์แต่ทางกัน
ใกล้แล้ว
Facebook อย่างเดียว
พ่อใหญ่เราเขาไปถ่ายเรื่องสวนบางนาวแล้วเราสะออน
พอ Facebook มัน มันเป็นจอจอยาว
มันจะเป็นทางต่างเนาะ
นี่
เออ
เป็นดอกปัดดอกผักติ้ว
กินหลายเนาะ
เต็มอยู่มื้อนะ
จะหน่อยสิเข้าไป
คือดอกผักติ้วนี่ดอก
อืม
แต่
มังนาวตัวใหญ่นะ
ก็ฮ้อน
ว่าการตั้งกล้องเนี่ย
กินข้าวบ้านสวนพี่น้องกระแซบ
ว่า
เออ
อยู่
เขาจะถ่ายลงตั้งในจุดประสงค์เพื่อลงช่องทางใด
หมู่บ้าน
อยู่แคมป์คลองนะพี่น้องเลย
หมู่บ้านนี่กินอยู่
ทางต่างกับ
ถ้าลงทาง
บ้านนา
TikTok
เฟซถ้าลงทางเฟซแล้วแล้วตั้งอัน
เฟซ
เออซิวน่ะบ่ได้กินอยู่เฮือนอยู่ซานไปคงมื้อเมื่อ
ตั้งทั้งอันถ่ายทางตั้ง
เออ
วานนี่กินอยู่โพนทันมื้อนี้ผัดมากินอยู่
ก็ลง YouTube แหละ
มื้ออื่นได้จะไปกินอยู่ไหนอีก
กินข้าวบ้านเพื่อน
ทางกวางอย่างเดียว
เอา
มื้ออื่นจะไปกินอยู่ไส
มื้ออื่นน่ะบ่ตามแผนนั่น
ฮะ
จะได้เดินทาง
ไปใช่
เดี๋ยวล้มกันอีกมื้อแลงเอาลืมเลยผมลืม
วันอาทิตย์
ลืมนัดเลย
วันอาทิตย์มื้ออื่น จะสิไปไส
หมู่เฮาสินัดไปเที่ยวซุยนะ
จานต้นซาแนลว่าสิพาทัวร์
เอ อลืมเลยได้
เกิดเป็นมือมีแต่ไป
เรียวบ่แรงแสนหากันอีก
อุ้ยตายพี่น้องเอ้ยลืมเลย
ถึกเส้นไปแล้วพี่น้อง
ผ่านขี่รถดิ
ปิดนัดปิดนัดแล้วโอ้ยสิได้ผักติ๋วมากินแล้วบัดนี้นะ
ไปทนได้ฮอดปะ
โอ้ย
เนาะเก็บผักติ๋วเนาะ
ให้สิไปเที่ยวซุยนำไปวะ
เรียกงานยังไรแต่ อยากไปหาตัดลักหัวไม่หัวอ้อมเพื่อนกับไปเลย
เฮ็ดไม้ของกับปอมไปนำพี่น้องเอ้ยบัดนี้
หัวอ้อมเพื่อนก็ยังบ่ได้เฮ็ด
โอ้เพื่อนกับเท่ไปนั่น
ออมเพื่อนเขาว่าอยู่หันละ
อยากสาบเพื่อนก็ยังบ่ได้สาบพี่น้องเอ้ย
บ่ได้
เรียกหลายเนาะจะ
โอ้ย
เด้แต่
เป็นธุรกิจหลายเนาะ
คอกคอกงัวก็ยังบ่ได้เฮ็ด
น้ำเย็นเพชร
เสียคอกงัวแล้วก่อนอื่น
เองน่ะ คอกไก่คอกงัว
ธุรกิจ
บ่มีไผมียาดี
แห่งหลาย
อืม
บ่เอามาเอาขี้เผาแต่หนาแน่นี่
ฝนตกแห่งก้อนเมฆขี้ผาลาย
อืม
ให้มันเด็ด
แดดผ่าไปผ่ามาอยู่
อันบ่มีขายบ่แบบเกี่ยวหันนั่นคือของนั่นเฮียบอยนะของแต่เฮาเนี่ยมันเสี่ยงแตกในแนวนี้นะ
เราเดินขึ้นบ่มีมันก็มี
เออเวลามันล่มมันยังน่ะเขาจะได้
โอเคพี่น้อง
อืม
แบบ
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ทอนั้นนั่นแบบเกี่ยวหันนั่น
ไอ้บางเฮ็ดหยัง
นั่นหรอก
น้ำแน่นนะบ่
คือของอันเฮียบอยนะ
ก็เบิ่งเจ้ากินนี่แหละ
แบบนี้นั่นจะง่ายกัน
สองสาวนี่กินหลายกว่าหมู่
เอาควักออกให้มองเฮาจะได้
อืมพิจารณายังวะซื้อค่าหาเดือน
อืม
อันนั้นใส่ไหม
อืมสามสาว
แกงเขียดก็มีนะ มันสิเบิดแล้วโตเขียดจ้ะ
แกงเขียนน้อยอยากจะแงะในพี่น้อง สงสัยมันบ่คายขี้
ลงทุนใส่อุปกรณ์นี่ก็เบิดหลายพันเลยเด้อ
อย่ายำแห้ง
วัดนะ
แกงเขียนน้อยไผสิยำแห้ง
เฮาแห่งหลายเต็มในสตูดิโอเฮาหัน
หลาย
<laughs> กอง
อืมมีเวลาจะไปเยี่ยมสตูดิโออาจารย์สมสนุก
ล่าสุดนี่ก็ซื้อกัน
อืม
เฮา
นั่น
เดี๋ยวรอให้สาวสุปนีออก
สร้างมาได้
ขา
รถก่อน
มื้อนั้นนะ
อัน
ยังไป
อันจับรุ่นน้อย
ยังบ่ได้ประกอบลองเบิ่งกล้อง
เนาะไอ้บาง
หืม
แต่มันสิใช้ได้ครับ
ให้เจ้าออกรถก่อนยังไป
เออ
ค่อยๆออกรถผู้ได้เอาแต่งเพราะว่า
อืม
จะใส่น้ำปลาบ่
อืมใส่น้ำปลานะ
ดีได
เอออีกจักสี่
ยัง
ว่าอันนี้
ห้าปีข้างหน้าก็ได้
อืม
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่ม
ปันอาทิตย์เดียวสิเบิด
สาธุ
ขึ้นเดือนละร้อยสองร้อยจ้ะนะ
อืม
ใช่ใช่เอว
ได้แสนซับก็ได้แล้วเนาะ
ว้ายได้แสนสับแล้วก็เฮิ
แล้วอีว่าก็ใส่
โอ้ยห
งไปทั้ง
ในเดือนละ
อดจังหน่อยก็หอดแล้ว
น้ำปลาก็ใส่
อืม
ในเดือนละพันก็สู้
มันเป็นหยังล่ะบัดนี้
มันเป็นยัง
ได้นะ เดือนละพันก็เก็บได้ละ
ก่อนเอาบัตรเฮาก็ได้เขามีได้ได้
จากพ่อดาวดาวนะเฮ้ย
เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องส่องสุวนา
เออโทรศัพท์แม่โทรศัพท์แม่
จากว่าพี่จ้างกัน
เด้อ
อืมโทรศัพท์แม่โทรศัพท์
เพื่อเป็นกำลังใจคลิป
ยำมันยำ
แม่โทรศัพท์พ่อต่างหาก
ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
เก็บเมื่อรักขายเอากูบอกเซย
เอาเฮ็ดหยังแล้วอย่าไปเฮ็ดในนั้น
สวน
ของพ่อนี่เรา
บอกควร
กินต่อ
พ่อจะ
ก็จับว่า
พี่น้อง กินหลายเติบเลย
มึงเถื่อก็บอกควรก็เจ้ากับพากันถ่ายคลิป
อืมบอกความเราเอง
มันต้องก็เจ้าจะหูนะเฮ้ยเนาะเขาบ่ได้รักว้าวเขาแบบเขาถ่ายอยู่ได้ซะเออ
โหดโพ เขาเบาเขาเบาซื่อ
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
เขาว่าออกสื่อที่เป็นยังไงนะเขาบ่ได้รักว้าว
แซ่บพี่น้องฮักบ่มีแนวมีหยังหลายดอก
เบิดเลย
เอาออก
ปลาบึกก็บ่มี
กล้องนี่มันมีกล้องนะ
มึงเคยอย่าฟันหานะปลาหมึกนะ
กุ้งก็บ่มี
คะแนนมีเงินซื้อเส้นข้าวปุ้นหั่น
เอองบประมาณบ่มีพี่น้องก็กินแบบนี้แหละ
คันตำบักหุ่งก็มีแต่ตำบักหุ่ง
บังบังบัง
กินสมบ่มีนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นยังเลยเส้นข้าวปุ้นก็ขุน มีแต่แนวเพลง
ว่า ซาใจก็ได้กุ้งมังกรบ่แล้วมาโตลงนี่นะ
มันมีแต่แนวร้านสิพันสิพัน
ไผไผไผใจดีกะบริจาคเลยเด้อ
เฮ้อ ผู้ใหญ่ใจดีอัน support กุ้ง ให้อัน
สิกินให้เบิ่งดอก
สาวซุปเปอร์นี่กินนะ
เอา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 
อื ม
จานหายดอกกิน
เอา
จะโลสองโล
หายแล้ว
เอากุ้งมาโตลงเนาะ
อืม
เออกุ้งมา
อ่า
อืมกุ้ง
โตโลจะสองโลนี่ว่าพี่น้อง
หวานจ่วยจ่วยพี่น้องเอ้ยอยากเลย
สิแซ่บนะ
คุณลุงเว้าอยู่นะ
ขึ้นซื่อๆก็ยังแซ่บ
ฮะ
ขึ้นซื่อๆก็แซ่บ
คุณลุงว่ะ
เออบ่ทันฮอดเวลา
อย่าไปหลุดมือเด้อ
อ่า
เพิ่นให้
แล้วรุ่นที่ฮอดแล้วเพลงคู่เฮานะ
ฮอดหมื่น
ตัวเฮาลองนะเออถึงหมื่นวันไหนเดี๋ยวจะเลี้ยงชอยจุ
โอ้ โอ้
ตัวใด
เพลงอัน
เพลงคู่เฮาลองไก่บาง
เฮาร้องคู่อัน ขอโทษเด้อเมียนะ
ขอโทษเด้อเมียเดี๋ยวสิ
เออ
โอ้สิฮอดหมื่นแล้ว
ฮอดหมื่นแล้ว
โอ้ยก็สิจัน
ได้ออัน
ซ่อมกับอีนายแก้วก่อนสัตว์
เออซ้อม
เป็นนะ
เออ
โลด
เออ
ซ้อมโลดเพลง
พอได้ได้โอกาสเฮาได้บิดหูพัวมือนั่นแหละ
เออ
อืม
หาก็เปิดอันอัน Facebook ให้เจ๊แก้วใส่
โอ้
บ่
เออ
หาก็สิเอาเมียออกสื่อ
หากระใส่เฟซบุ๊ก
อืม
เมียค่ะก็สิได้ออกสื่อ
เนาะหากะสิได้ยืนยันตัวตน
อืมฮะก็ยังยันตัวตนว่าเมีย
ออกซื้อได้ตะกี้ก็
หาก็ออกแต่ถาม
มาวางกันตะกี้ก็มีแต่ถือกล้อง
เพิ่น
อืม
ออกสื่ออีกแล้ว
อืม
เดินกันเลยนะ
เบิดแล้วพี่น้องบาดนี้นะ
บ่ได้เบิดจักเส้นก็บ่ได้ยาได้อัน
กินเกลี้ยงอะไร
TikTok ก็หา
นี้
กินหลายเนาะพวกนี้เนาะ
กันเล่นเป็นทางการ
มา
อืมมีแต่เบิ่ง
อืม
หาก็มีผู้ติดตามหกร้อย
เขาบ่
อืมซุ่มแซวแมวโพง
กินน้ำมากิน
ไทยบ่กินบ่
พี่น้องเอ้ยญาติพี่น้องมาโฮมกันอืม
เฮ้ยก็สิกินบ่เออไล่อยู่นี้แหละ
มายามแม่บ่สำบายน้องนุ่งมา
กินหลายแล้ว
น้องมา ก็เลยกินซุ่ม
อัน
อย่า
อืม
ความเข้าใจแอน
ได้ครั้ง
หืมลา
TikTok นั่นก็สิบ่ลินตะกี้นั่นเข้าใจว่าเขาลิน
เอาลงไปเพิ่ม
อันนี้เจ็บกระเพาะ
โอ้โห
เจ้าจีบหน้ายังบ่ยาพี่น้องเอ้ย
กินคักแต่
กินหลายเว้ย
เอาลูกค้าบอกคืออิ่มไว้เถอะไปเลย
บ่ปานใดนะ
กินหลายนะพี่น้อง
หาพรชาแนลนะคะพี่น้องฝากติดตามในเด้อไปแล้ว
เยี่ยมเลยพี่น้อง
แล้วก็จานชมชนก จะใส่ชมชนกบ่
ชมสนุกคนมักใหม่
สนุกคนหมักใหม่ Channel
ชนก
โอ้ผู้ร้องเพลงลงตลอดเลยพี่น้อง
อืม สบายดีเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามในเด้อสมสนุกคนหมักใหม่
มา
นะอืม
น้อง
น้อง เอฟ ซี สาวสุปนีสีแก้วเออน้องทรายตา
น้องไส้ตากล้องได้น่ะนะ
อืม
กล้องเด้อน้องทรายล่า
อืม
น้องสลาตา
เนาะมายามบ้านพี่น้องมื้อนี้
หากับพ่อกันพี่น้อง มายามแม่ใหญ
เออ่
นาคืออยู่ปะ
ยายบ่สบายก็เลย
พระเจ้าก็คอมเมนต์ว่า
อืม
ถือโอกาสเวลาลงมาเยี่ยมมายาม
คือได้เลย
อืม
เนาะฝากติดตามพี่น้องเนาะ
พระเจ้าก็ว่าคือได้
เออ
เองแบบว่าอิ่มยัง
คือ
อ่ะเฮ้ยเองป้อน
อืมกินโลนะเพิ่นสิมาป้อนบ่
สาวจิ๋วบ้านหน้ากับบรินี้จะขาง
บ่ได้ป้อนไหน
เมื่อนากา มาหลักเขาสวนพี่น้องเลยสิจับขโมยอยู่มวน
อืม
เอา
กิโลท้องสิแตกแล้ว
เอา
ตายสู่บ้าน
เอ๊ะ แซ่บ เป็นไงเค็ม
อืม
<laughs> โอเคพี่น้อง อิ่มแล้วจบคลิปสำนีเด้อฝากกดไลค์
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
กดแชร์กดติดตามแน่เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย